วันหนึ่งเนี่ยประมาณหกสิบตัวนะร้านนี้นะโอ้โหนี่ขายดีมากยังดีนะ
สดอยู่อะพี่ วันต่อวันพี่
วันต่อวันเนาะ
เอามาน้อยก็เลยได้ได้วันต่อวัน
นี่เขาจะไปสะเด็ดน้ำมันกันนะ
ใช่ครับต้องพักครับพี่ แต่เราไม่เปลี่ยนทุกวันนะพี่ไม่ไหวน้ำ
นะเขาจะเป็นเอ่อชุด
พี่จาขอบคุณมากครับ
เนี่ยจะเป็นจะทอดแบบใหม่ๆสดๆเลย นะ เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะเขาจะทอดกันแบบสดๆเลยนะฮะ
วันนี้ไม่
วันหนึ่งนี่หกสิบตัวนะนี่ต่อวันร้านนี้นะ
เป็นไงพี่
นี่วันหนึ่งเนี่ยนะอันนี้เขาจะทอดแบบใหม่ๆสดๆเลยนะ
จัดไป
วันหนึ่งเนี่ยประมาณหกสิบตัวนะร้านนี้นะโอ้โหนี่ขายดีมาก
โอ้ ได้เลือกอะที่เปิดถังนี้ได้นี่นี่นี่ออกมา
ไหนโอ้โหนี่
ปลาผมสดทุกตัวเอ้ยน้ำอะไรอ่ะ
นี่สดๆเลยฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำอะไรวะ เขาจะทอดแบบใหม่ๆร้อนๆเลยฮะทอดใหม่สดทุกวันนะ
ใช่ครับพี่
ชื่อร้านอะไรนะ
เป้ปลากะพงทอดครับ
เป้ปลากะพงทอดนะเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ขายดีอยู่ตลาดเซฟวันนะฮะนี่นะ
เออไม่ใช่มีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะแพ็คมาฟิตน้ำแข็งอย่างดีนะ
สดอยู่อะพี่ วันต่อวันพี่
วันต่อวันเนาะ
เอามาน้อยก็เลยได้ได้วันต่อวัน ฝนมาแล้วพี่วันนี้คนน้อยอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี่ราคาร้อยห้าสิบนะถ้าถ้าไซส์เล็กก็ลดลดลงอีกใช่ไหมหรือว่าไง
เอ่อไซส์ใหญ่ก็จะร้อยแปดสิบพี่
ร้อยแปดสิบเนาะ
ใช่
อ๋อ
อยู่โลนึงโลนึงร้อยแปดสิบพี่
โลหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ถ้าเกิดร้อยห้าสิบจะเจ็ดขีด
อ๋อมัน ถ้าร้อยห้าสิบเจ็ดขีด
ใช่
อ่า ถ้าเป็นโลหนึ่งก็ร้อยร้อยแปดสิบบาทนะ
ใช่
เพราะว่าค่อนข้างตัวใหญ่นะแล้วแต่ไซส์นะเราเราสามารถเราสามารถเรียกไซส์ได้ เรียกทอดแบบโอ้โหเนี่ย ใหม่
อืมยังไงเนี่ย
อันนี้โลไหมตัวนี้
ตัวนี้โลพี่กระทะนี้โลหมด
ตัวนี้น่าจะเป็นโลนะ เอออันนี้เป็นตัวใหญ่นะ
ผมจะทอดเป็นแบบ กระทะเป็นกระทะพี่ โลนึงก็เจ็ดขีด ไม่งั้นงงไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน นี่ว่าแผนกแผนกส่งผัก
อันนี้แผนกส่งผัก เขาจะเป็นเอ่อ
เอาลังไปด้วยครับพี่
ปลากระพงนะฮะปลากระพงปลากระพง ปลาแถมไปให้นะฮะนี่อยู่หน้าร้าน
ยำปลากับน้ำยำพี่
อ่าไหนดูหน่อยดูน้ำยำหน่อยนี่จะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วก็จะมีถั่วแยกให้
จะเป็นชุดชุดหนึ่งนะเขาจะมีพวกเอ่อถั่วพริก
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นมะม่วงนะนี่จะเป็นชุดชุด ต่อชุดนะนี่เขาจะแถมให้เป็นในชุด
แต่ส่วนมากคนเขาจะเทราดกันไปเลยพร้อมกันเลย
อ่าสามารถจะเทราดเลยนะ
แต่แต่ถ้าเกิดกินหลายคนเขาก็จะแยกเครื่องผักไปใช่พี่
อ่าโอเคสามารถซื้อกลับมากลับบ้านได้ ไปกินที่บ้านได้นะแล้วก็ไปราดเองก็ได้นะฮะ
ต้องคอยกลับมันตลอดครับพี่
อ่า
ไม่งั้นเนี่ยไหม้
ใช่ ปลาเขาจะกรอบมากนะฮะ
กรอบพี่ เก็บไว้เย็นแล้วมันก็ยังกรอบอยู่นะ
พรุ่งนี้ถ้าสมมติซื้อไปตอนเย็นก็พรุ่งนี้เช้าก็กรอบนะแต่ว่าต้อง
กรอบอยู่แต่ถ้าเกิดอยากให้ร้อนก็อุ่นสักสองนาทีพี่
เอ่อต้องต้องอุ่นเนาะ
ใช่สองนาทีพอ
ใช่ นี่แม่โหน่ากินมากเหลืองๆเลย
เหลืองเลยพี่
นี่เขาจะไปสะเด็ดน้ำมันกันนะ
ใช่ครับต้องพักพี่ ต้องพัก พักก่อน น้ำมันสองวันเปลี่ยนทีนะพี่ แต่เราไม่เปลี่ยนทุกวันนะพี่ไม่ไหวน้ำมันแพงใช่เราบอกตรงๆกัน
ใช่ไหม ก็คือน้ำมันมันก็ไม่ดำไงมันเพราะว่าทอดปลาอย่างเดียว
ใช่พี่
สองวันจะเปลี่ยนนะ
ใช่พี่ผมเปลี่ยนทุกวันไม่ไหวหรอกพี่
แต่ว่าถ้าเป็น อ่า
ใครๆก็ไม่ไหวผมรับประกัน จริงๆเราแบบบอกกันตรงๆเลย
โหดูน่ากินมากทุกคน
โหเหลืองทองอะพี่
ใช่
ถ้าเกิดเป็นทองก็ขายได้หลายบาท
<laughs>
ดูดิ แต่ถึงขั้นตอนการลงเดี๋ยวผมนะให้พี่
ร้อนๆนะใหม่ๆสด
กระทะทีหกตัวเลยนะ
ทอดทีหนึ่งก็ประมาณหกตัวนะหกเจ็ดตัวแล้วแต่ไซส์ปลา
ใช่พี่ หกตัวพอพี่ไม่งั้นติดกลับไม่ได้
หกตัว อ๋อต้องหกตัวใช่ไหม
ใช่ เราเน้นไวด้วยไงพี่ทอดทีละตัวไม่ไหวหรอก
อ๋อ
ไม่ทันคนเดิน แล้วก็ต้องกรองพวกเศษมันออก
ใช่ต้องกรองออก
ไม่งั้นก็จะติดตรงปาก
นี่เขาจะทอดแล้ว บุ้ม นี่
มันต้องลงแบบมีสูตรด้วยนะ
ต้องมีสูตรเนาะ
ต้องแบบ ให้น้ำมันกระเด็นหาเลย <laughs> โดนทุกวันอ่ะพี่น้ำมันอ่ะ
เออ
แล้วเราก็ปล่อยมันเลย
ใช้เวลาทอดนี่กี่นาทีนะ ประมาณ
ผมผมไม่ได้กะนาทีนะพี่
กะไม่ได้กะเนาะ
ผมผมดูจากสายตา
ดูดูจากสายตาเพราะเราทอดทุกวันเนาะ
อย่างนี้เขาจะเรียกว่าเซียนหรือเปล่า
เซียนดิโอ้ต้องเรียกว่าเซียนดิ
นี่ <laughs> อย่าอย่าแซวนะแบบขึ้นเลยนะเสริมนี่ขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้าน เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปแล้วขายดีมากร้านนี้
ตอนนั้นร้อยห้าสิบที่ข้างบนร้อยแปด
นะเขาจะเป็นเอ่อชุด
พี่จ้าขอบคุณมากครับ
เนี่ยจะเป็นซื้อ
อย่าลืมมัดปากถุงนะพี่มันจะโดดนะ
ซื้อหนึ่งชุดก็ทอดแบบใหม่ๆสดๆเลย โอ้โหเหลืองมาก
เหลืองๆพี่ สีทอง ดูจากหน้าตาคนทอดก็พอ
เนี่ยหน้าตาคนทอดหล่อได้นะฮะ เนี่ยกะพงทอดน้ำปลานะนี่เขาจะเขียนป้ายไว้ อยู่ตลาดเซฟวันนะ นะลูกค้าเข้าไปแล้วนะ
แล้วก็ครับ มีเจ็ดขีดกับโลนึงที่ร้อยห้าสิบกับร้อยแปดสิบ ได้ครับพี่สาว ตัวนี้ผมร้อยพี่สิบบาทเอาไปร้อยสี่สิบบาทพอเพราะไซส์นี้ผมทอดไม่สวย
เอา
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาไหม ได้
เพราะอันนี้มัน
ตัวไหนครับ เพราะตัวนี้มันเล็กไงผมก็เลยไม่กล้าขายร้อยห้าสิบไซส์ไหนพี่เลือกได้
อันนี้ทอดใหม่ๆ
ได้ครับ ได้ หลายใจรักใครหลายคนหรือเปล่า ไซส์นี้นะพี่อันไหนอันนี้เหรอ ครับผม
เขาได้เป็นชุดไป
ขออนุญาตครับ
นี่ครับ
ครับผมพี่ ต้องคอยกลับมันต้องข้าวมันจะไม่
ปลามันจะหูบต้องคอยกลับใช่ไหม
ใช่พี่ต้องจัดทรงมันด้วยถ้าเกิดเราปล่อยไว้อะมันก็จะ
อืม แต่ละร้านใช่เขาจะมีสูตรของเขานะ
ใช่มันไปส่วนทางร้าน
ใช่สูตรของทางร้าน
ตัวไหนดีครับผมได้ก่อนครับ
แต่ปลาอร่อยมากนะผมซื้อไปกินประจำนะร้านนี้
ปลาเหมือนปลาพี่แต่น้ำยำไม่เหมือนกัน
อ่าแต่น้ำยำไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่พี่
แต่ละสูตร อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่เขาจะเป็นชุดชุดชุดนะ
ให้ร้อยสามสิบบาทพอ เพราะมันไซส์เล็ก สวัสดีครับผมตัวไหนดี มีไซส์เล็กอยู่หนึ่งตัว ร้อยสามสิบหลุดมาครับ เป็นการไม่เอาเปรียบลูกค้าผมว่าตัวไหนเล็กผมว่านี่เลย ของลูกค้าตัวไหนครับ ตัวนี้ร้อยแปดสิบกับร้อยห้าสิบเจ็ดขีดเป็นโลพี่ ด้านล่างครับ อันนี้ร้อยแปดสิบ ครับผม อันนี้ร้อยห้าสิบ ยังไงพี่เหลืองไหม
เหลืองเหลืองเหลืองมากเลย สวยเลย
แต่เหมือนแก๊สจะหมดเลยพี่ ไฟมันต้องคุม
ต้องใช้ไฟแรงนะ
ต้องคุมไฟพี่แรงแรงผ่อนแรงผ่อนแล้วแต่สูตรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ของผมแรงแรงผ่อนผ่อน
เออ
อะไร
เนี่ยเมื่อกี้นี้หมดไปชุดหนึ่งนะหน้าร้าน
ตัวเล็กก็จะสุกไวก็จะออกเกรียมๆ ตัวนี้โดนทับมากเลย <laughs> เนื้อเปิดเลย เหมือนเดิมพี่ต้อง
ต้องสั่งทุกรอบนะ
ทุกรอบพี่
เวลาทอด
พวกนี้ตัวทำให้กระทะไหม้เลยพี่
อืม ถ้าไม่ตักออกกันนะ
ใช่พี่มันจะนอนก้นแล้วมันก็จะทำให้ไหม้
อ่า
หรือเปล่า
จะเป็นจะเป็นเทคนิคเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ทอดแล้ว ร้อน กระทะหนึ่งเนี่ยเขาจะทอดประมาณหกตัวนะเขาจะทำมาเป็นชุดไว้แล้วนะเป็นถุงถุงถุงเนาะทำเป็นชุดมาจากที่บ้านแล้ว
ใช่ครับ ใช่ แต่ก็ต้องมาคอยจับทรงอีกนะเพราะเราทอดไปมันจะคอยถูกตลอด
อืมต้องมาจับตรง ต้องมีเทคนิคในการทอด เนี่ยให้จับทรงนะ
ใช่พี่ มันพอจะพับกันเพราะเราทอดเยอะไงพี่ถ้าเกิดทอดตัวสองตัวไม่ต้องจัดเลย
เออมันมันมันพับกันแล้วทำให้เนื้อติดกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ ที่สำคัญขายคนเดียวด้วยนะพี่หมุนดี
เก่งนะอันนี้อันนี้เป็นรุ่นสร้างตัวนะ
เออใช่
รุ่นสร้างตัว
หมุนดีหมุนดี ไว้ก่อนครับผมครับผมข้าวน้ำปลาครับ สวยๆทานตาม ขอบคุณมากครับผมแล้วต้องมา ใช่ ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครได้ชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกอล์ฟสตรีทฟู้ดด้วยนะนี่นะฝากร้านด้วยนะครับเป็นเอ่อกระพงทอดน้ำปลานะตลาดเซฟวันนะ
ครับผม
นี่ขอบคุณนะครับครับผมครับ
ครับ ครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับ